มากินผัดไทยสูตรแม่ผมกันครับผมมาดูสิว่าทำกันยังไงนะ ใส่น้ำมันลงไปครับผม แล้วก็ผัดกุ้งกับปลาหมึกนะ ถ้ามีหมูก็ใส่ได้นะทุกคน แล้วก็ใส่กุ้งแห้งครับผม แล้วก็ใส่ถั่วลิสงปั่นครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับที่เราแบบไปผัดแล้วก็จีตีมันมาไว้นะทุกคน อันนี้ก็จะใส่ผงชูรสนะครับพริกครับผม น้ำตาลครับ ปรุงตามที่เราแบบชอบนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับผม อันนี้แม่ผมทำนะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นครับผม ผัดไทยวุ้นเส้นนะทุกคน แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันครับ เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ผักนะ นี่ก็จะมีผักหอมแป้นนะครับผม อ่าเขาเรียกว่าผัดแป้นนะบ้านผมอะแล้วก็มีถั่วขาวนะครับผม และนี่ก็เป็นหน้าตาของผัดไทยวุ้นเส้นนะครับ สูตรแม่อุ้มเมอร์นะฮะคำแรกครับผม เส้นเต็มๆผมบอกเลยโคตรนุ่ม แล้วก็หัวปีครับ กินแก้มเข้าไปครับ นุ่มมาก แล้วก็ปลาหมึกครับ อือหือ แล้วก็หอมแป้นครับผม ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันนะภาคกลาง อื้อหือ แล้วก็กุ้งเข้าไปครับคำนี้ โอ้โห เน้นๆครับคำโตๆแซ่บ